สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมเบนิวลิชนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการอัปเดตนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์นะฮะที่ดินณบ้านลิ้นช้างนะครับอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มารีวิวในเบื้องต้นนะครับ ให้เพื่อนได้ชมกันแล้วนะครับดูสิฮะภูมิทัศน์นะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย วิวเนี่ยครับวิวภูเขาเนี่ยไม่แพ้เชียงใหม่หรือว่าเขาใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะฮะตรงนี้เนี่ยในอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของตัวเมืองเพชรบุรีนะครับ ถัดจากแก่งกระจานนะฮะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับผม ในการปรับภูมิทัศน์นะครับเพื่อนๆ เราเนี่ยจะปรับภูมิทัศน์กันอยู่ 3 โซนหลักๆนะครับโซนที่1นะครับโซนด้านบนนะฮะที่ติดกับถนนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณพื้นที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะปรับภูมิทัศน์เพื่อ สร้างลักษณะของบ้านโฮมสเตย์นะครับบ้านเดี่ยวเชิงรีสอร์ทนะครับณบริเวณนี้นะฮะอาจจะมีร้านกาแฟนะครับมี coffee shop นะครับแล้วก็มีลาน จอดรถ